ค่ะคลิปนี้นะคะครูทับทิมจะพาเพื่อนๆนะคะ มา หากินแบบบ้านๆนะคะ ก็คือเราเห็นกิ้งก่าตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ อยู่ข้างบนต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ จับเขาได้ยังไงนะคะ เราก็เลยใช้ ภูมิปัญญาของเรานะคะเพื่อน เราจะใช้อะไรคะอาจารย์สุภกิจ ตั๊กแตนจะให้ดีต้องเป็นจิ้งหรีดใช่ไหมคะต้องเป็นจิ้งหรีดนะคะ
ช่วงหลีดไม่มี
ช่วงนี้ไม่มีจิ้งหรีดเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตั๊กแตน นะคะตั๊กแตนแทนนะคะ วิธีการก็คือว่า กิ้งก่านะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมองเห็นนะคะ มองเห็นตั๊กแตนแล้วเขาก็จะลงมากินตั๊กแตนนะคะ แล้วเขาก็จะติดอยู่ในถังนะคะ ถังก็เป็น ถังสีนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ
วางใต้ ไว้โคนต้นไม้เลย
ไว้โคนต้นไม้เพราะเดี๋ยวเขาจะมองเห็นแล้วเขาจะลงมา กินตั๊กแตนหรือจิ้งหรีดนะคะ จะให้ดีจะเป็นจิ้งหรีดนะคะ เพื่อนว่า ตั๊กแตนเนี่ยเขาน่าจะบินได้นะคะ น่าจะบินได้ เดี๋ยว เรามาดูว่า สักประมาณ เวลาเท่าไหร่นะคะ เขาจะลงมาตัวใหญ่มากนะคะ เพื่อนคุ้มที่มองเห็นตัวใหญ่มากนะคะ เราเคยทำสำเร็จนะคะ คลิปนี้ คราวที่แล้วเนี่ยเราจะใช้จิ้งหรีดนะคะ คราวนี้เราใช้ตั๊กแตนล่อลองดูนะคะ เพราะว่าเราไม่มีจิ้งหรีดนะคะ ก็จะวางไว้โคนต้นไม้แบบนี้นะคะ เพื่อนนี่นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะเขาอยู่ข้างบนโน่นเพื่อนๆมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเรามองเห็นอยู่เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อน เพื่อนๆคะมาสรุปผลการแข่งขันเห็นไหมคะ ลงมาแล้วนะคะ กิ้งก่า ตัวบักใหญ่เลยนะคะเพื่อน มองหน้าเราใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าครูทิมไม่รู้ว่ามันลงมาตอนไหน เพราะว่ามันก็คงจะใช้เวลาแหละเพื่อนเพราะตอนแรกประมาณ ครูทิมเอามาวางประมาณ5 โมงกว่าๆประมาณเที่ยงครึ่งครูทิมลงมาเนี่ยเขาลงมาได้ครึ่งต้นไม้แล้วเขาเห็นเรา พอเขาเห็นเราแล้วเขาก็เลยขึ้นไป นะคะเขาก็กลับขึ้นไปบนต้นไม้เหมือนเดิม มันก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะ หลังจากที่เห็นเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยครูทิมก็เลยไปทำงานอย่างอื่นนะคะ ไปสับหญ้าไป ตกแต่งต้นไม้รอนะคะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาดูนะคะเพื่อน นี่นะคะได้นะคะ ก็มีข้อแนะนำนะคะจากกูรูนะคะอาจารย์สุภกิจบอกว่าจะเป็นถ้าจะให้ดีน่ะ จะต้องเป็น อะไรนะคะ
พวกจิ้งหรีด
จิ้งหรีดเพราะว่ามันตัวใหญ่ ๆ เวลา ได้2-3ตัวขึ้นไปเนี่ยเพื่อนเอามาวางเลยนะคะ เพราะว่า กิ้งก่าที่อยู่บนต้นไม้เขาจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดหลายตัวเขาจะวิ่งไล่กันอยู่ในถังที่เราเอามาวางนะคะ กิ้งก่าเขาจะได้ยินเสียงเขาจะลงมานะคะ จะลงเร็วแต่อันนี้เรา น่าจะใช้เวลาพอสมควรแหละนะคะ กว่าเขาจะลงมาแต่ก็ลงมานะคะเพื่อน โอเคนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปที่น่าจะมีประโยชน์นะสำหรับนักล่านะคะ ไม่ดราม่านะคะ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ เป็น วิธีการง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้เป็นสูตรของ อาจารย์สุภกิจ <laughs> อาจารย์สุภกิจเขาจะใช้วิธีการนี้บ่อยนะคะ เพราะว่ากิ้งก่าเขาอยู่ต้นไม้สูงๆเนี่ยเรา จัดการเขาไม่ได้อยู่แล้ว เรามีวิธีการเดียวก็คือลอยเขาลงมานะคะลอยเขาลงมา กิน สัตว์ที่เรารอไว้แล้วเขาก็ขึ้นไม่ได้เพื่อนไหมคะเขาขึ้นไม่ได้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ กูรูนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากจบคลิปนะคะ เราก็เอาน้องไปปล่อยนะคะเพื่อน แต่ว่าตอนนี้น้องน่าจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นน้องเท่าไหร่นะคะ เราไม่ได้เอาน้องไปทำอะไรนะคะ แต่ว่า เราทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันใช้การได้นะคะ มันทำได้นะคะ แต่ว่าครูทิมไม่ได้เอาน้องไปทำอะไรนะคะ ตอนนี้ปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมแล้วนะคะ